ในขณะที่เพื่อนๆพากันหิวนะคะ ตัวสีเทานะโอ้โหนอนดูมัน เอ้าอย่ามาทางนี้เดี๋ยวเหยียบ อย่ามาบังกล้องสิจ๊ะ สีขาวอ่ะมันชอบบัง ถอยถอยถอย ดูนะมันซุกเลยนะ โอ้ยสบายจริงๆแม่ สบายมากๆเลย ดูนะคะ โอ้โห สุดยอด <laughs> เขาไม่มีใครนอนนะคะ นางนอนอยู่ตัวเดียวจ้า ดูดูดู ขุดหลุมล้อมต้นไม้ โอ้โห เพื่อการนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ